อย่าเพิ่งทำถวายน้ำบนหิ้งพระถ้ายังไม่รู้สิ่งนี้ถ้าทำแบบนี้แล้วได้บุญใหญ่อันิสง์แรงอย่าเพิ่งทำถวายน้ำบนหิ้งพระถ้ายังไม่รู้สิ่งนี้ทำแบบนี้ถึงจะได้บุญใหญ่อันิสง์แรงมามีความสงบร่มเย็นขอน้อมกราบคติธรรมคาสอนครูบาอาจารย์สวัสดี ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคะวันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวคออย่าเพิ่งทรรถวายน้ำบนหิ้งพระถ้ายังไม่รู้สิ่งนี้ทำแบบนี้ถึงจะได้บุญบุญใหญ่กุศลแรงแถมความสุขสงบร่มเย็นให้ชีวิตเรื่องราวที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจรารณญาณ ในการรับฟังด้วยนะคะก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำรรด้วยนะคะตามความเชื่อของคนไทยเกี่ยวกับการบูชาพระพุทธรูปไว้ทีบ้านจะมีการถวายน้ำบนหิ้งพระซึ่งหลายคนเชื่อว่าถ้าหากเราถวายน้ำพระ อย่างถูกวิธีจะช่วยให้ได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแต่หลายคนยังไม่เคยรู้มาก่อนว่าการถวายน้ำพระควรถวายเวลาใดและจำเป็นต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันไหมเผยเคล็ดลับวิธีการถวายน้ำหิ้งพระที่บ้านเสริมอำนาจบารมีค้าขายร่ำรวยและความเป็นสิริมงคลพร้อมบอกเวลาดีในการถวายน้ำพระ ควรถวายเวลาใดไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อว่าการถวายน้ำดื่มให้แก่พระพิสษุสงฆ์รวมถึงการถวายน้ำพระพุทรูปรในบ้านนั้นก็ทำให้เราได้สร้างบุญกุศลไม่น้อยแถมได้รับความสงบร่มเย็นในชีวิตได้อีกด้วยค่ะและยิ่งหากได้ทำบุญบริจาคน้ำดื่มให้แก่ผู้ที่ขาดแคลนหรือผู้ยากไร้ ยิ่งได้กุศลแรงมากๆค่ะเราจึงมาแนะนำบทสวดวิธีถวายน้ำดื่มและเรื่องราวน่ารู้มาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะหากเราสังเกตจะเห็นได้ว่าเวลาใส่บาตรทำสังฆทานหรือทำบุญต่างๆชุดทำบุญใส่บาตรหรือสังฆทานนั้นจะต้องมีน้ำอยู่เสมอเรื่องนี้มีที่มาแต่สมัยพุทธกาล และยังเป็นความเชื่อที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาเช่นเคยมีเรื่องเล่าวา่าหญิงนางหนึ่งได้ถวายน้ำที่สะอาดแด่พระพิสุสงฆ์เพื่อคลายความกระหายโดยพระทานก็ได้อนุโมทนาและให้พรแก่นางว่าให้ชีวิตมีแต่ความสุขสงบร่มเย็นประดุดน้ำที่เย็นที่ถวายให้และเมื่อนางนั้นตายไป ก็ได้ไปเกิดเป็นนางฟ้าที่อยู่ในปราสาทหรือวิมานที่มีน้ําล้อมรอบนอกจากนี้ในหนังสือสวดมนต์หรือหนังสือธรรมะยังมีบทสวดถวายน้ําพระโดยเชื่อกันว่าการถวายน้ำนาพระพุทธรูปทุกเชา้าจะช่วยให้จิตใจเราเป็นสมาธิมีความสุขสงบเริ่มต้นวันใหม่อย่างเป็นมงคลมีสติปัญญา และมีความคิดสร้างสรรค์ผ่านพ้นอุปสรรคได้เกิดเป็นบุญกุศลทำให้ชีวิตเรามีความสุขนั่นเองค่ะและถวายน้ำพระมีความเชื่อว่าจะทำให้คนคนนั้นมีความสุขความเจริญสะอาดบริสุทธิ์เหมือนดังน้ำที่ถวายค่ะบุญกุศลของการถวายน้ำดื่มมีดังนี้ค่ะข้อหนึ่งทำให้มีจิตใจ สะอาดบริสุทธิ์เหมือนดังน้ำบริสุทธิ์ปราศจากความกระหายข้อ2ชีวิตมีแต่ความราบเริ่นเหมือนน้ำที่ไหลเรืนข้อ3มีพละกําลังอายุยืนครองแครวว่องไว4มีชื่อเสียงมีปริวานมากข้อ5เงินทองไหลามาเทมามีเงินใช้ไม่ขาดมือข้อ6มีผิวพรรณผ่องใส ข้อ7สติปัญญาดีมีความสุขข้อควรรู้ก่อนที่จะนำน้ำขึ้นถวายบนหิ้งพระสี่ข้อควรรู้เมื่อถวายน้ำบนหิ้งพระหนึ่งควรเติมน้ำให้เกือบเต็มแก้วแต่ไม่ให้ลน้นเพราะการเติมน้ำถวายพระเปรียบเสมือนกับการเติมเต็มให้ชีวิตมีความอุดมสมบูรณ์ไม่ขาดแคลนมีกินมีใช้ตลอดไปค่ะ ข้อ2ควรเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระทุกวันให้ใสสะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอเพราะการเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระเปรียบเสมือนการนำทรัพย์เข้าบานต้อนรับสิ่งดีๆให้เข้ามาในบานทุกวันค่ะข้อ3น้ำถวายบนหิ้งพระห้ามปล่อยให้แห้งโดยเด็ดขาดเพราะการที่น้ำแห้งก็เปรียบเสมือนชีวิตที่มีความแห้งเฉาขาดความสดชื่น ขาดความอุดมสมบูรณ์การเงินติดขัดนั่นเองค่ะแนะนำว่าให้เปลี่ยนน้ำถวายพระทุกวันและควรเติมน้ำให้เกือบเต็มแก้วอยู่เสมอเพราะเชื่อว่าเพื่อเสริมการเงินที่ดีค่ะข้อ4แนะนำให้ถวายสามแก้วอันเป็นการระลึกถึงพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลเสริมชีวิตที่มีแต่ สิ่งดีๆค่ะโดยการถวายน้ำยิ่งพระสามารถทำได้ทุกวันเพราะเชื่อว่าจะทำให้ชีวิตชุม่มชื่นเปรียบเสมือนน้ำที่เราถวายค่ะการถวายน้ำพระและอานิสงส์การถวายน้ำสิบประการอานิสงส์ของการถวายน้ำเดิมจะได้รับอานิสงส์สิบประการมีดังนี้ค่ะข้อหนึ่งทำให้มีความ คองแคลวว่องไวข้อสองทำให้มีความสะอาดบริสุทธิ์ข้อสทํทำให้ปราศจากความกระหายข้อสทํทำให้มีชื่อเสียงข้อหําทำให้มีผิวพรรณผุดพองข้อหททำให้มีพละกำลังข้อ7ทําทำให้มีปัญญามากข้อ8ทํทำให้มีบริวารมากข้อ9ทําทำให้ อายุยืนและข้อสิบทำให้มีความสุขความเจริญค่ะในการถวายน้ำาด่มบนหิ้งพระโดยวิธีการคือข้อหนึ่งควรถวายน้ำทุกวันแต่ถ้าหากไม่สามารถทำได้จริงๆก็ควรถวายน้ำทุกๆุกวันพระค่ะข้อสองน้ำที่ถวายควรเป็นน้ำาด่มปากขวดเรายังไม่ดื่มมาก่อนหรือเปิดจากก๊อก เครื่องกรองน้ำโดยตรงค่ะข้อสแก้วน้ำควรเป็นแก้วใบใหม่ไม่เคยถูกใช้มาก่อนเป็นแก้วอย่างดีควรหาแก้วที่สวยงามที่สุดเท่าที่เราจะหาได้ไม่ควรใช้แก้วใบเล็กๆและเมื่อแก้วใบนั้นเก่าหรือใช้นานแล้วก็ควรเปลี่ยนเป็นแก้วใบใหม่นะคะข้อสถ้ามีพระพุทธรูปพระอัครสาวก ประสงค์พระอยู่โต๊ะหมู่บูชาเดียวกันสามารถถวายแก้วเดียวสำหรับทุกทุกพระองค์ได้ไม่ต้องถวายแยกแก้วละองค์ค่ะข้อหน้ำเก่าที่ถวายเสร็จแล้วลาแล้วไม่ควรดื่มควรนำไปรดน้ำต้นไม้หรือกรวดน้ำค่ะข้อหไม่ควรปิดฝากแก้วตอนที่ถวายหากที่บ้านมีฝุ่นเยอะ ให้เปลี่ยนน้ำทุกวันหรือเปลี่ยนระหว่างวันก็ได้ค่ะข้อ7ในขณะที่เราถวายน้ำต้องจับแก้วด้วยสองมือยกขึ้นสูงเหนือศีรษะเล็กน้อยน้อมถวายด้วยความศรัทธากายของเราก็จะน้อมตามใจไปได้วยความอ่อนน้อมให้ตั้งจิตประดุดหนึ่งว่าพระพุทธองค์ทรงประทับนางอยู่ตรงนาของเราผู้ถวาย และโดยเราผู้ถวายกล่าวคำถวายมีดังนี้ค่ะขบาพเจาื่อนามสกุลขอน้อมถวายน้ำาด่มนี้เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเพื่อสักการะบูชาน้ำพระทยัยอันเต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญาเปี่ยมด้วยความบริสุทธิ์พระเมตตาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าขอพระองค์ โปรับน้ำเดิมนี้จากขาพเจ้าด้วยเธอสาธุถวายน้ำควรเป็นเวลาใดคำตอบคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการถวายน้ำพระหรือเปลี่ยนน้ำพระคือช่วงเวลาเช้าก่อนเที่ยงค่ะเพราะเชื่อว่าจะเสริมเรื่องโชคลาภที่ดีการเงินที่ดีและการงานที่ดีค่ะทั้งนี้หากไม่สะดวกถวายน้ำทุกวัน แนะนำว่าให้ถวายในวันพระค่ะวิธีและคำถวายน้ำบนหิ้งพระวิธีการถวายน้ำบนหิ้งพระในการถวายน้ำบนหิ้งพระไม่จำเป็นต้องจุดธูปทุกวันทุกครั้งโดยสามารถถวายแบบไม่ต้องจุดธูปก็ได้ค่ะหากจะกล่าวให้เริ่มตน้นโดยตั้งนโมสามจบตามโดยบทสวดมน์กล่าวคำถวายน้ำพระ มีดังนี้ค่ะอระหะตาทีหิณวคุเนหิสมันนาคตัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังอุทะกังเทมิพร้อมคำกล่าวถวายว่าข้าเจ้าขอถวายน้ำฉันนี้แด่องค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอให้ข้าเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใด ขอให้สมความปรารถนาด้วยเธอสาธุสาธุสาธุาธท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านค่ะการถวายน้ำถวายบนหิ้งพระเป็นอามิสบูชาอย่างหนึ่งแสดงถึงความเคารพต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกเป็นการระลึกถึงพระพุทธเจ้าพุทธานุสติอยู่เสมอ เพื่อทำการสักการะบูชาน้ำพระไทยอันเต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญาเปี่ยมด้วยความบริสุทธิ์พระเมตตาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทำได้วยความกตัญญูกะตะเวทีต่อพระองค์ท่านแต่ถึงอย่างไรอาหารหรือน้ำที่เราถวายท่านไม่ได้ฉันแล้วเพราะท่านนิพพานแล้วและ ท่านไม่มีขันแล้วแต่การถวายน้ำบนหิ้งพระจะทำให้เรามีชีวิตชุ่มชื่นเปรียบดังน้ำที่เราได้ถวายไปจิตจะได้นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์พอก่อนจะตายเพื่อน,นึกว่าเราได้เคยทำความดีนี้ตายไปก็จะได้ไปสวรรค์และยังทำให้เรารู้จักการให้การอ่อนน้อมถ่อมตน ซึ่งเป็นหนึ่งในบุญกริยาวัตถุสิบด้วยค่ะอีกอย่างหนึง่งเราจะได้มีเวลาดูแลหิ้งพระและได้ทำความสะอาดไปด้วยค่ะฉะนั้นเมื่อถูกทานได้ถวายน้ำถวายผลไม้เป็นอามิสบูชาแล้วอย่าลืมปฏิบัติบูบชาด้วยการสวดมนต์ทำสมาธิแผ่เมตตาค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านค่ะ อย่างไรก็ตามการบูชาพระพุทธโปที่เหมาะสมถูกต้องดีที่สุดคือบูชาโดยกุศลจิตทั้งทางกายมีการกรบาบไหวเป็นตน้นทางวาจามีการกล่าวคำสรรเสริญพระรัตนตรัยและทางใจคือเกิดกุศลจิตบูชาได้ด้วยการน้อมระลึกถึงพระพุทธคุณและบูชาด้วยการประพฤติ ปฏิบัติตนในกุศลธรรมศิลธรรมคุณธรรมอันดีงามค่ะดังนั้นถวายน้ำถวายผลไม้เป็นอามิตบูชาแล้วอย่าลืมขอเชิญทุกท่านปฏบิบัติบูชาด้วยนะคะปฏบิบัติบูชาคือสวดมนต์ทำสมาธิแผ่เมตตาค่ะและกรวดน้ำด้วยทุกครั้งนะคะอานิสงส์ จะหนุนนำให้เรามีแต่ความสุขมีปัญญาและมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะสาธุสาธุสาธ,สาธุท่านใดที่กดแชร์เรื่องนี้พเพื่อเผยแพร่เป็นธรรมทานขอให้เงินทองไหลามาเทมาไม่ขาดสายนะคะสาธุสาธุค่ะและขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะสาธุส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้คอยทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอใทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสุกกายสุขใจตลอดไปค่ะ